ไมค์พิรัชต์ตอบแล้วเคลียร์ข่าวตามจีบบอกอ ยันหัวใจว่างสถานะยังโสดอยู่ตอนนี้อยากลุยโฟกัสแค่กับเรื่องงานก่อนชัดเจนแบบไม่ต้องสืบกันอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะหลังจากที่พระเอกดังไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลออกมาตอบข่าวลือตามจีบอักษรย่อบอใบไม้กอไก่ทำเอาชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าไปที่ดาราสาวเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองซึ่งทางไมค์ก็ยืนยันชัดว่าเรื่องมันเกิดขึ้นจากคอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลและตอนนี้ไม่ได้มีจีบใครเลยโฟกัสอยู่กับการทำงานเท่านั้นล่าสุด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนุ่มไมค์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับข่าวลือตามจีบอักษรย่อว่า คือเอาจริงๆ ไมค์เห็นข่าวแล้ว ส่วนตัวรู้จักกับน้อง เคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เอาตรงๆผมงงและแปลกใจมากกับข่าวที่เกิดขึ้น จริงๆเกิดขึ้นจากคอมเมนต์แค่อันเดียวไม่มีมูลเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาโพสต์อะไรแบบนี้ มันทำให้ตัวน้องเขาเสียหายด้วย และเป็นข้อมูลที่ไม่มีมูล ผมรู้สึกว่าเวลาโพสต์อะไรในโซเชียล มันเอฟเฟกต์กับคนอื่นหมด ควรต้องระวังนิดนึงกับการที่จะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง หลังเป็นข่าวก็คุยกับน้อง ไม่ได้คุยว่าข่าวนะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องบอกว่ามีข่าวแบบนี้ต้องทำยังไง แต่เราก็ไม่ได้คุยกันเยอะครับ แค่บอกเฉยๆว่ามีข่าว ก็ตอบตามปกติ ถามว่ารู้จักกันได้ยังไง ผมกับน้องเป็นเพื่อนๆในแก๊ง ซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้ว มีโอกาสพัฒนาไหม เอาจริงๆตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครเลย อยากโฟกัสที่งาน เพราะปีนี้ไม่มีงานเบื้องหน้า และพยายามผันตัวไปทำเบื้องหลังด้วย มีธุรกิจส่วนตัวอีก ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน แบรนด์เสื้อผ้าตัวเอง ที่กำลังจะออก และยังมีอีกหลายธุรกิจเลยที่จะทำ เพราะไมค์อยากจะโฟกัสแค่เรื่องงานก่อน ไม่ได้จีบใครเลย ตอนนี้โสดครับ กับเต้ยไม่ได้จีบเต้ยครับ ไม่ไปถ่ายรายการหนีตามเต้ยที่เขาใหญ่ แล้วเต้ยรู้สึกว่าไมค์ไม่ค่อยได้ออกมาเจอผู้คนเท่าไหร่ จริงๆที่ถ่ายรูปปิดหน้า แค่อยากให้ถ่ายเฉยๆ ว่าแขกรับเชิญคือใคร คนเดาจากเส้นเลือด ถามว่ามีลุ้นไหม ผมไม่ได้จีบใคร อย่างที่บอกโฟกัสที่งาน ที่ไปขึ้นรถกับก้อยอรัชพร กับก้อยผมก็ไปรายการก้อยไนตี้ดรีมปกติโสดแล้วฮอตมาก ความโสดมันคือความฮอตเหรอเนี่ย มันคือความลำบากใจมากเลยนะ อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครครับ ผมโสดครับ ขอร้องครับ การจับคู่แบบเคมีสาธารณะเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม ก็เป็นสิทธิของทุกคนครับ ที่อยากจะจิ้นกับใคร อันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ หมายถึงการคอมเมนต์อะไรต่างๆ อาจจะทำให้คนอื่นเสียหาย ยังไงก็ต้องขอให้ระวังกันด้วยนะครับถ้ามีแฟนต้องทำไง ถ้าคนจะมาจีบไหม มันนึกภาพไม่ออกเลยครับ ถ้าเกิดมันมีก็คงจะนึกภาพออกเอง แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไมค์พิรัชต์ครับ สวัสดีครับ พี่ชายเป็นยังไงบ้าง ก๊อฟเป็นอะไร อ๋อ ยังไม่ได้ happy birthday เขาเลย คือไมค์ยุ่งมากจนแทบจะไม่ได้คุยกับคนที่บ้าน กับก๊อฟก็จำได้คร่าวๆ ว่าไป happy birthday late หนึ่งวัน แล้วบอกว่าขอโทษนะ ยังไม่ได้โพสต์รูปเลย แต่ก๊อฟก็บอกว่าไม่เป็นไร หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเท่าไหร่กับเรื่องนี้ อันนี้คิดว่าฟังจากปากก๊อฟเองดีกว่า ผมไม่ได้เจอก๊อฟเลย และยังไม่ได้คุยอะไรกัน อันนี้ไปถามก๊อฟเองดีกว่าครับ